สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านบิงซูกับคุณแบมแบมอีกแล้วแบม ก็คือแบบเรียนออนไลน์นะคะทุกคนแล้วก็จะมานั่งทำการบ้านนะคะที่ร้านบิงซูนะคะทุกคน ทุกคน ก็คือจะมานั่งทำงานไปด้วยเนาะกับคุณแบมแบม รู้สึกแบบ งานเยอะเป็นเด็กเรียนนิดหน่อยนะคะอยู่ด้วยกันสองคน <laughs> นี่ก็คือเมนู เมนูบิงซูนะคะก็คือราคาเป็นกันเองมาก อยากจะบอกว่าร้านนี้ก็คือใช้คนละครึ่งด้วยนะจ๊ะ นี่ นี่ก็น่ากินนี่ก็น่ากินนี่ก็น่ากิน มีไซส์ S M L นะจ๊ะนี่ มีเคฟเย็นขนมปังปิ้งแล้วก็ อยากกินไข่กระทะทุกคนไข่กระทะสามสิบบาทนี่ อันนี้ก็มีเฟรนช์ฟรายสเต็กไก่ เออราคาดีอยู่ แบม คนนี้ก็นั่งแต่เอาทำงานค่ะเราเป็นคนสั่ง ตอนนี้ก็คือเรียกเมนูอยู่ สั่งอะไรดี เอาเป็น เอาน้ำปั่นบ่ แบม แบมงอน้ำปั่นไหม
อืม
<laughs> งอน้ำปั่นไหม แบบพวกแบบชาเขียวอะไรเงี้ย
เอาชาเย็นค่ะ
ชาเย็นใช่ไหม ชาเย็น เอาชาเย็นนะจ๊ะ ชาเย็น กูกินอะไรดีกินเอาชาเขียวก็ได้
อ่าตามตามเพื่อนเลยค่ะอาจารย์อาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ
อาจารย์บอกว่าอะไร
หรืออาจารย์จะให้มากกว่านั้นก็ได้ค่ะ
บิงซูเนี้ยเราเอาแยกหรือว่าเอาถ้วยใหญ่ไปเลยกินด้วยกัน เอาบิงซูอะไรดีทุกคนช่วยเราเลือกหน่อย
ฟังพวกเรา present คือสัปดาห์ไหน
ตอนนี้เราก็ได้สั่งไปแล้วนะคะทุกคน
ไม่มีคำถามนะ
เรียนออนไลน์อะ
ไม่มีคำถามงั้นก็คงไว้เท่านี้นะคะ เอาเวลาไปทำงานนะคะ
ก็ยังคงเรียนออนไลน์อยู่
โอเค งั้นคงไว้เท่านี้นะคะ
นี่อาจารย์จะไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ไปแล้ว อ่ะ ออกให้แล้ว
เอ้ามันคือบ่มีข้อสี่
อะไร ข้อสี่อะไร
A few moments later.
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเขียนงาน คือเมื่อกี้อาจารย์สั่งงานนะคะ ทุกคนเรียนออนไลน์แล้วเราก็ต้องมาเขียนอะไรอย่างนี้ เป็นเด็กเรียนเนาะ ระหว่างที่รอ ใครทักมา โนว่า
A few moments later.
ทุกคนเราได้ชาเขียวมาแล้ว นี่ ชาเขียวกับชาเย็น อืม อืม อร่อย แบมอร่อยมาก
ทุกคนไข่กระทะเรามาแล้ว คือแบบน่ากินมาก ดูสิ สามสิบบาทก็คือแบบได้ไข่สองฟอง คือแบบน่ากินมาก และตามมาติดๆก็เป็นบิงซูสตรอเบอรี่ที่เราได้สั่งไปนะคะ นี่ก็จะเป็นไซส์ M เลย กินคู่กันกับเพื่อนนะคะ นี่หน้าตาน่าทานมาก เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะคะทุกคน
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นางแบมยังไม่อยู่ แบมกุหลาบย่างเดียวเลย
เจ๊อยากกินหวานเลยมันอ้วน ทุกคนค่ะก็คือเพื่อนแบบเราก็ผอมใช่ไหมเราไม่ชอบกินหวานแต่เพื่อนอ่ะก็บอกว่าใส่ใส่ แบมกูใส่หมดเลยนะแล้วก็หันหน้าขึ้นไปดูโอ้โหแบบนมแบบเยอะมากทุกคนดู
อืมเออจะบอกสิได้ไหม
ไม่อ้วนได้ยังไงคะไม่อ้วนได้ไงเพื่อนดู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 ทำ
ตั้งไว้ก็อืม เดี๋ยวดูนางตั้งให้คืนนะทุกคน มุ้ยกูก็ต้องจัดใหม่อ่ะ
ค่าเช่า
เฮ้ยนมมันไหลอ่ะ อืม อร่อย อืมหวานมาก เดี๋ยวมีคนกินเลยเราเด็ก อือหือจะกินยังไงเนี่ย อือหือ อร่อยมาก กินเพลินจนลืมไข่กระทะ นี่ เดี๋ยวเขาซูดไปก่อน นี่ทุกคน ไข่กระทะ อิสกาลากิมัส โอ้ติดแบบติดกระทะเลยอะ นี่เขาใส่ลูกอะไรให้เนี่ย อืม อร่อย จิ้มมึงปะ
อืมบอก
เป็นไข่ธรรมดาเลย
เอาต้องใส่ซอสน้ำ
อืมไม่ชอบ
ได้เท่านี้ก็ดีก็บ่ได้เขียนได้น่ะกลัว
อืม
ได้เท่านี้ก็ดีก็บ่ได้เขียน ร่างกายต้องการแพรไหมวิแพรไหมวิทแพรไหม
อะไร
A few moments later.
ก็คือแบบจนเรากินแบบไข่กระทะหมดแล้วนะทุกคน แบม แบม กินหน่อย <laughs> วิย้อนแสงมากเลยฮีดอก
อีบ้าดำมากกูว่า
งานน่ะเขียนตอนไหนก็ได้เรื่องกินเรื่องใหญ่นะ เนี่ยดูทุกคนเรากินไปครึ่งซีกแล้วอะมันยังไม่ได้กินเลยอะ โอ๊ยขำ กินบ้างอืมทำงาน อร่อย มีอันนี้ให้ด้วย ชิมก่อนเพื่อนเลยนะคะทุกคน อืม
ถ้าลูกไหนเนี่ย
แป๊บนะ
ลูกเดียวๆไหม
รูปรูปแบบไหน มีจานให้ด้วย จะเอารูปแบบไหนอ่ะ
ลูกจะวิ่งสู้กับกระทะแบบสองอันนะมึง เข้าใจปะ
อ้อธรรมดาใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะทุกคนถ่ายรูปให้นางก่อน
A few moments later.
มีกล้วยด้วย
กินกล้วยนะคะจะได้มีประโยชน์
กินหมดนี่ก็คือเบาหวาน อืม เย็นอะ ตอนนี้เราก็กินหมดแล้ว <laughs>
ก็ถ้าใครชอบคลิปที่เราสองคน <laughs> สองคนนะคะทุกคน vlog นี้
มันดำ โอ้ยเลยกูเก็บ
vlog ของเราสองคนค่ะทุกคน vlog ที่แบบ
ที่เสียหักแล้วเนี่ย
vlog แบบที่ไม่มีอะไร จะไปเรียนที่มหาลัยก็แบบ แบบยังไงอะเรียนออนไลน์เฉยอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แบบบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน